สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เดบี้จะมาแกะกล่อง Monster High ชุด Ghoulsalive กันอีกตัว วันนี้เป็นคิวของสาวหุ่นยนต์ robecca steam ค่ะ <laughs> robecca เนี่ย เธอถูกสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องคนหนึ่ง นั่นทำให้เธอกลายเป็นเสมือนลูกสาวของ Mad Scientist นะคะ ซึ่งนั่นเลยทำให้ชุดของเธอและผิวของเธอดูเป็นเครื่องจักรนะ ดูตรงบริเวณหน้าผากนี้เหมือนมีน็อตเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เธอยังสวมแว่นตาที่มีเสาอากาศติดไว้ด้วยนะคะ สารภาพตามตรงเลยนะคะ ทีแรกพี่เดบี้คิดว่าเป็นขาไม้ด้วยซ้ำ <laughs> แต่ไม่ใช่นะคะ เขาเป็นเสาอากาศต่างหากล่ะ สำหรับชุดของเธอนะคะเป็นโทนสีน้ำเงิน ซึ่งตัดกับสีผิวสีทองแดงของเธอได้ดีจริงๆ มาดูที่กลไกกันเลยดีกว่า คราวนี้กลไกของเธออยู่ที่ด้านหน้านะคะ เป็นการโชว์เครื่องยนต์ที่อยู่ภายในนะคะ หู อารมณ์เป็นเหมือนเปิดตู้เครื่องในคนเลย <laughs> ไม่รู้ส่วนไหนทำหน้าที่เป็นอะไรกันมั่งเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหัวใจนะคะอุ๊ย แอบน่ากลัวนิดนึงนะ <laughs> สำหรับกลไกข้างในเนี่ย มันจะมีไฟและขยับได้นะ กลไกเนี่ยจะหมุนได้ เดี๋ยวหมุนให้ดูซะหน่อย <laughs> เท่จัง เท่จัง ส่วนตรงบริเวณน่องเนี่ยก็จะมีฟันเฟืองนะคะ ซึ่งเราหมุนได้นะคะ นี่หมุนให้ดู แล้วก็อีกอย่างที่ดูเจ๋งเท่มากๆเลยนะคะ ก็คือตรงส่วนพื้นรองเท้านะคะ ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว มาดูกันเลยนะคะ ตรงพื้นรองเท้าเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นไฟที่พ่นออกมานะคะ ตัวไฟพ่นเนี่ยสามารถเก็บขึ้นไปหลบได้นะคะ เหมือนว่าเป็นพื้นรองเท้าธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรายกตัว robecca ขึ้นมาเนี่ย ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยก็จะปล่อยไฟพ่นออกมาได้ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้พี่เดบี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย